ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่งในเรื่องของความรัก เขาจะเสาะแสวงหาความรักในรูปแบบต่างๆอยู่ตลอดเวลา ซึ่งสิ่งที่ทำให้คุณต้องทำความเข้าใจกับคนชาวราศีเมษก็คือการหว่านเสน่ห์ การดึงดูดใจของคนของเขาอยู่เสมอ จะมีผู้มาหลงเสน่ห์และห้อมล้อมคอยมาเอาอกเอาใจ หรือดูแลเขาอยู่มากมาย ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ชาวราศีเมษพึงพอใจ เขาชอบให้คนมาหลงไหลในตัวเขา ยอมทำตามทุกอย่างเพื่อเขามากๆ แต่ความรักของชาวราศีเมษจะสามารถดำเนินไปอย่างราบรื่น ตราบเท่าที่ชาวราศีเมษเข้าใจ ถึงความรู้สึกและการแบ่งปันความรักให้แก่คนอื่นบ้าง ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภจะเป็นเพื่อนที่ดี ถ้าเจอคนที่ถูกใจ และถ้าเจอคนที่ถูกใจ ต้องไม่ผูกมัดอะไรมากมาย ความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่จะยืนยาวไปอีกนาน เขาจะไม่ยอมย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆ จนกว่าจะได้มาซึ่งสิ่งที่ปรารถนา เขาเป็นคนที่ทุ่มเทและจริงใจ ดังนั้นหากใครรู้ตัวว่าไม่ใช่คนที่จริงใจ หรือชอบเอาเปรียบคน ก็อย่าคบกับชาวราศีพฤษภเลย เพราะเขาไม่ชอบคนแบบนี้ ชาวราศีพฤษภชอบที่จะคบเพื่อนน้อยๆ แต่คบแบบสนิทแนบแน่น เขาจะสร้างมิตรภาพกับคุณแบบจริงจังและจริงใจ เพื่อนชาวราศีพฤษภควรจะฝึกการง้อการเอาใจไว้บ้าง เพราะชาวพฤษภค่อนข้างจะขี้งอนและขี้น้อยใจ อาจจะเป็นการง้อโดยการขอโทษ ทำตัวดีๆ เอาใจ หรือไม่ก็เป็นการหาซื้อของเล็กๆน้อยๆ ที่มีความหมายดีๆให้ แค่นี้เพื่อนชาวราศีพฤษภของคุณก็อดที่จะอมยิ้มไม่ได้แน่ๆ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุน การพบปะคบหาชาวราศีมิถุนจะมีความหลากหลาย และไม่มีคำว่าน่าเบื่อ เพราะชาวราศีเมถุนจะคบหาคนแบบที่มีความตื่นตัวอยู่เสมอ มีความว่องไว เมื่อเจอคนที่ใช่ก็จะรู้ได้ทันที และจะเข้ากันได้อย่างง่ายดาย คนที่จะมาคบกับชาวราศีมิถุนนั้น จะต้องเป็นคนที่มีความคิดฉับไว มีปฏิภาณไหวพริบที่ดี ถ้าคุณต้องการที่จะพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นคนขี้หึง หรือไม่ลองคบกับชาวราศีมิถุนดู ชาวราศีมิถุนจะทำให้คุณหึงได้เสมอ เพราะเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีคนมาเกาะแกะมากมาย ในการคบกับคนชาวราศีมิถุน คุณควรจะปล่อยให้เขามีอิสระบ้าง และคุณก็ไม่ต้องกังวลใดๆ เพราะถ้าคุณคือตัวจริง เขาก็จะซื่อสัตย์กับคุณตลอดไป ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎ เป็นผู้ซึ่งมีความเข้าใจ และรู้ใจคนที่คบหาได้เป็นอย่างดี ถือได้ว่าเป็นคนที่ควรจะคบค้าสมาคมด้วยเป็นอย่างมาก เขาเป็นคนมีน้ำใจและจริงใจ ชาวราศีกรกฎเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นที่อยากรู้ของคนรู้จักทั่วไป แต่สำหรับคู่รัก คงจะต้องทำใจกับความเจ้าเสน่ห์อันนี้ของเขาด้วย ถ้าคุณคือคนที่คบอยู่กับชาวราศีกรกฎ ไม่ว่าจะในฐานะแฟนหรือเพื่อนสนิท คุณควรจะจดจำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ที่สำคัญเกี่ยวกับเขาให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิด วันสำคัญอื่นๆในตัวเขา เขาจะชอบเพลงแบบไหน ชอบกินอาหารอย่างไร อะไรทั้งหลายเหล่านี้ ถ้าคุณจำได้และหาโอกาสทำอะไรเล็กๆน้อยๆ เพื่อเขาบ้าง เขาจะปลื้มใจคุณ และหลงใหลในตัวคุณเป็นอย่างมาก ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์เป็นคนที่กล้าหาญ กล้าทำ กล้ารับ กล้าแสดงออก แต่ก็ไม่ใช่เป็นคนที่เสียสละมากมายนัก เขาจะทำทุกอย่างตามความต้องการและความรู้สึกของตัวเอง และทุกคนก็จะต้องทำตามสิ่งที่เขาคิดด้วย แต่ในทางกลับกัน เขาจะไม่ทำตามคำขอของใครทั้งนั้น ความสัมพันธ์กับคนรักของเขา จะเป็นแบบที่ต้องเชื่อฟังและทำตามความคิดของเขา มากกว่าจะมานั่งคอยปรึกษาหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ดังนั้นคู่รักของชาวราศีสิงห์ควรที่จะเข้าใจและยอมทำตามเขาให้ได้ ถ้าไม่อยากขัดใจจนทะเลาะเบาะแว้งกัน อาจจะถึงขั้นเลิกลากันไปเลยทีเดียวก็เป็นไปได้ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกัน ชาวราศีกันเป็นคนธาตุดิน ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย สบายๆ ไม่รีบร้อน เป็นคนที่มีความละเอียดละออ รอบคอบ เป็นที่พึ่ง และที่ปรึกษาที่ดี จึงมักจะให้ความช่วยเหลือคนอยู่เป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงาน เพื่อนบ้าน ญาติพี่น้อง ทำให้เป็นที่รู้จัก และเป็นที่รักของหลายคน ส่วนความสัมพันธ์กับคนรักนั้น ชาวราศีกันจะคอยดูแลเอาใจใส่ และมีอะไรกุ๊กกิ๊กอยู่เสมอ ทำให้ความรักของชาวราศีกันนั้นจะดูน่ารัก เหมือนคนที่เพิ่งรักกันใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา แต่บางครั้งอาจจะดูเย็นชาไปบ้าง แต่จริงๆแล้วเขาแอบคอยสังเกตคอยดูคุณอยู่ห่างๆ แต่เขาแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ดังนั้นคนที่คบกับชาวราศีกัน ควรจะซื่อสัตย์ให้เกียรติ เพราะคุณมีคนรักที่วิเศษมากๆอยู่แล้วทั้งคน ความรักและความสัมพันธ์ของชาวราศีตุล ชาวราศีตุลเป็นคนที่ไม่ชอบยึดติดกับใครมากนัก และถ้าเลือกได้เขามักจะเป็นฝ่ายรับมากกว่าเป็นผู้ให้ เพราะเขาจะต้องแน่ใจเสียก่อนว่าถ้าเกิดเขาจะให้อะไรแก่ใคร สิ่งนั้นจะต้องไม่สูญเปล่า คนที่มาคบกับชาวราศีตุลได้นั้น จะต้องเป็นคนที่พร้อมที่จะเป็นฝ่ายให้เสมอ และเขาก็จะปฏิบัติตอบกลับอย่างดี ความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลจะเป็นแบบยุติธรรม คือทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น จะไม่มีการให้มากกว่าที่จะได้รับ ยกเว้นเมื่อเขาตกหลุมรักใครอย่างจริงจัง เขาอาจจะยอมเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับก็ได้ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิก ในการคบกับชาวราศีพิจิก ชาวพิจิกจะเป็นคนที่ไม่ชอบถูกควบคุม การที่จะต้องคอยรายงานตัวว่าทำอะไรอยู่ อยู่ที่ไหนเป็นอย่างไร ในทางกลับกัน เขาก็ไม่ชอบที่จะทำแบบนี้กับคนอื่นเช่นเดียวกัน เพราะชาวราศีพิจิกเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่กับที่ จะไปนู่นไปนี่อยู่ตลอดเวลา สำหรับคนรักและความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิก จะเป็นแบบตรงไปตรงมา เขาต้องการทั้งความรักจากคนรักเท่าๆกับเงินทองหรือข้าวของต่างๆ ชาวราศีพิจิกจะชอบการดูแลเอาใจใส่และตามใจอยู่เสมอ แต่เขาก็จะเป็นคนที่เอาใจคนเก่งเหมือนกัน เขาเป็นคนเรียบง่าย เขาจะรู้วิธีที่ให้ความสัมพันธ์รักของเขานั้นมั่นคงและมีความสุขอยู่เสมอ ความรักและความสัมพันธ์ของชาวราศีธนู ชาวราศีธนูเป็นคนที่โอบอ้อมอารี มีน้ำใจต่อเพื่อนและคนรอบข้าง ชาวราศีธนูเป็นคนที่ไม่ชอบทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน และไม่ชอบรบกวนคนอื่น ในทางตรงกันข้าม ชาวราศีธนูมักจะชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ ชาวธนูเป็นคนที่สนุกสนาน ร่าเริง เป็นคนที่น่าคบ ถ้าคุณอยากให้เขาดีกับคุณอย่างไร ก็จงทำดีกับเขาแบบนั้น คุณก็จะได้อย่างนั้นกลับมาจากชาวราศีธนู ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกร ชาวมังกรเป็นคนเรียบง่าย และมีความพยายามในการปรับตัวให้เข้ากับคนอื่นได้เป็นอย่างดี และชอบให้ความสัมพันธ์ที่คบอยู่นั้นเต็มไปด้วยความแปลกใหม่ น่าตื่นเต้นอยู่เสมอ คนรอบข้างที่คบกับชาวราศีมังกร จะพบกับความเพลิดเพลินแปลกใหม่อยู่เสมอ สำหรับคนรักคนพิเศษนั้นก็จะยิ่งสำคัญมากขึ้นเช่นเดียวกัน เพราะนอกจากความสนุกสนานที่มีให้แล้ว ยังจะมีความรู้สึกห่วงหาอาทร และปกป้องดูแลคุณอยู่ไม่ห่างอีกด้วย ความเอาใจใส่ของชาวราศีมังกรมีมากจนไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าขาดอะไรไปในชีวิตเลย ความรักและความสัมพันธ์ของชาวราศีกุม ชาวราศีกุมเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ที่หลากหลาย แต่ละคนก็จะเหมาะกับความสัมพันธ์ในแบบที่แตกต่างกันไป แต่จะมีเพียงหนึ่งคนที่จะโชคดี ได้คบกันในรูปแบบของความสัมพันธ์ที่เป็นตัวของชาวราศีกุม ชาวกุมเป็นคนที่รักเพื่อนพ้อง และไม่ชอบความแตกแยก ทะเลาะเบาะแว้งกัน เขาจะเป็นตัวประสานความคิดที่แตกต่างกันของเพื่อนๆ ให้ความสำคัญกับเพื่อนเท่าๆกับคนรัก ดังนั้นจะต้องมีช่วงที่เขาได้เปลี่ยนอารมณ์ระหว่างคนรักกับเพื่อนบ้าง นั่นคือให้เวลาเขาได้อยู่กับตัวเอง ชาวกุมมักจะลืมนึกถึงตนเอง เพราะมัวแต่ห่วงคนอื่นๆอยู่เสมอ ถ้าเขาได้คนรักที่คอยดูแลห่วงใยในตัวเขามากๆ ก็จะเป็นการดีมากเลยทีเดียว ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีน ชาวราศีมีนเป็นคนมองโลกในแง่ดี ง่ายๆ ไม่มีพิธีรีตอง ใช้ชีวิตแบบไม่เครียด ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีในการคบหากัน เพราะเขาอยากเป็นที่รักของทุกคนมากกว่าเป็นศัตรูกัน สำหรับคนรัก ความอ่อนโยนและความห่วงหาอาทร ก็คือสิ่งที่ชาวราศีมีนปฏิบัติต่อคนรักของเขาอย่างสม่ำเสมอ และต้องการดูแลจากคนรักเช่นเดียวกัน บางครั้งจิตใจอันดีงามของเขาอาจจะทำให้เขาเป็นฝ่ายเสียเปรียบ เพราะยอมคนอื่นมากเกินไป